ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดจุกก้อนเชื้อเนี่ยนะคะว่าหลังจากเราไปซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาเนี่ยเราจะเปิดตอนไหนเนาะแล้วก็มาดูก่อนลักษณะการเดินของเชื้อนะคะว่าเชื้อเดินเต็มก้อนหรือยังเนี่ยอันนี้เหลือนิดเดียวอยู่ก้นถุงนะคะให้เขาเดินให้เต็มถุงก่อนนะพอเขาเดินเต็มที่เชื้อเจริญเต็มที่แล้วเขาก็พร้อมที่จะผลิดอกล้างมือหรือใส่ถุงมือนะคะแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยเช็ดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นหลักสะอาดเนาะอันนี้เห็นไหมสีขาวๆนั่นคือเชื้อราหรือเชื้อเห็ดนั่นเองนะคะให้เขาเดินจุกอันนี้ออกมานะคะจะเป็นกระดาษนะ ปิดไว้เพื่อความสะอาดนะคะแล้วก็ให้เชื้อเขาเดินได้ดีนะใช้หางช้อนที่เช็ดด้วยสำลีแอลกอฮอล์จะเขี่ยออกมาหลังจากนั้นก็จะเป็นเม็ดนุ่นหากระป๋องมารองเขี่ยเม็ดนุ่นออกมาเม็ดนุ่นนี่จะเป็นอาหารของเชื้อด้วยนะขั้นตอนเราจะเปิดดอกเนี่ยเปิดจุกก้อนเชื้อเราต้องเขี่ยออกมาให้หมดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรานะถ้าออกไม่หมดเนี่ยจะส่งผลต่อการฟอร์มตัวของ ดอกเห็ดเนาะเป็นเม็ดเม็ดนะคุณผู้ชมนี่เม็ดนุ่นเนี่ยแน่ใจว่าเออประมาณเม็ดนุ่นหมดแล้วนะทิ้งไกลๆนะเขี่ยเม็ดนุ่นออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นขี้เลื่อยนะอัดก้อนมีขี้เลื่อยมีรำอ่อนมีปูนขาวที่ก็อัดเป็นก้อนเชื้อแล้วก็ไปนึ่ง ฆ่าเชื้อนะคะใส่เชื้อเห็ดเข้าไปให้เขาเจริญในนี้นะคะ ทีนี้ก็คือเนี่ยเชื้อเดินเดินเต็มก้อนแล้วนะเปิดจุกเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เราเปิดดอกก็คือเปิดจุกก้อนเชื้อออกแล้วก็พร้อมที่ดอกเห็ดจะเกิดขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็ให้ความชื้นเลยนะคะสเปรย์ ให้ทั่วๆเลยนะ เข้าไปในขวดได้เลย เนี่ยอันนี้ที่เปิดไว้อันนี้ที่เปิดแล้วก็คือสเปรย์ทั้งหมดเลยนะคะ